เงิน stimulus check รอบที่สองเข้าบัญชีแล้วนะคะ ยังไงก็ลองไปตรวจเช็คดูนะคะ ทุกๆคนครับไปเช็คดูนะคะ เพื่อนๆว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยเข้าไปที่ bank account ของเราแล้วหรือยัง เพราะว่าบ้านนุ้ยค่ะ เงินเข้าแล้วค่ะ เงินเข้าแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ปี สองพัน ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นปีฉลูวัวทองนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ฉลุยนะคะ นุ้ยก็ขอสวัสดีปีใหม่ผ่านทางเท็กซัสนะคะ ที่สหรัฐอเมริกาถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวไทยทั่วโลกเลย สวัสดีปีใหม่นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะในช่องของ YouTube ของนุ้ยนะคะ ลิ้นพันกันอะไรไปบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีข่าวดีนะคะ ได้รับข่าวดีตั้งแต่เช้าเลยนะคะ นุ้ยตื่นประมาณ เจ็ดโมงกว่านะคะ เมื่อคืนก็ไม่ได้เคาน์ดาวน์อะไรกับเขานะคะ สามีบอกว่าเขาจุดพลุนะคะ ตูมตามตูมตามนะคะ นุ้ยก็นอนหลับไม่รู้เรื่องนะคะ ก็ตื่นเช้ามา สามีก็บอกว่าเงิน stimulus check รอบที่สองนะคะ ซึ่งเป็นเงินที่ทางรัฐบาลหรือว่าทาง ไอ อาร์ เอส เนี่ยช่วยเหลือพี่น้องนะคะ ประชาชนที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ ได้เข้ามาทางบัญชีนะคะ ของธนาคารแล้วเรียบร้อยนะคะ เงินจำนวนนี้นะคะ เป็นเงินรอบที่สองที่เราได้ รอบที่สองจะได้อยู่ที่จำนวน หกร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ถ้าหากว่าตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท หรือว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะ พอได้รู้ข่าวนะคะ ว่าเงิน stimulus check เนี่ยมันเข้าบัญชีแล้วใช่ไหมคะ เราสองคนก็กระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ช่วยเหลือรัฐบาลนะคะ โดยการไปช้อปปิ้งซื้อพวกข้าวของเครื่องใช้นะคะ อาหาร เครื่องใช้ต่างๆภายในครัวเรือนนะคะ เราก็ไปกระตุ้นเศรษฐกิจเงินที่เขาให้มานะคะ เราก็ทำการหมุนเวียนเข้าไปสู่ในระบบเหมือนเดิม มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ เงินจำนวนนี้เนี่ยก็คอย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือประชาชนนะคะ ก็ ขอขอบพระคุณทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทาง ไอ อาร์ เอส ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้เงินแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาเป็นว่านะคะ วันนี้หนุ่ยก็ลาไปก่อน อย่าลืมไปเช็คเงินในบัญชีนะคะ สำหรับคนที่อยู่ที่นี่นะคะ วันนี้หนุ่ยขอตัวไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งค่ะ